ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2565 แรม 14 ค่ำ เดือน 1 ซึ่งยังอยู่ในช่วงเทศกาล ต้อนรับปีใหม่ ต้นปี เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่าสเจ อินทริยสัมปันโน สันโตสันติปเทระโต ทาเรติ อันติมังเทหัง เชตวามารังสวาอนัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ถ้าเป็นผู้มีอินทรีย์สมบูรณ์ สงบ และยินดีในทางสงบแล้ว จึงชื่อว่าชนะมารพร้อมทั้งพาหนะ ทรงไว้ซึ่งกาย อันมีในที่สุด คำว่ามารหมายถึงสิ่งที่ทำให้บุคคลตายจากความดี หรือมารคือความชั่วที่ล้างผลาญ ทำลายคุณงามความดีของบุคคล ชักนำให้คนกระทำสิ่งที่เป็นบาปกรรม กั้นคนไว้ไม่สามารถทำความดีได้อย่างเต็มที่ จนถึงปิดกั้นคนไว้ไม่ให้เข้าใจสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ท่านจัดไว้5อย่าง คือขันธมาร มารคือเบญจขันธ์หรือร่างกายของเรา กิเลสมาร มารก็คือกิเลสที่อยู่ในจิตใจของเรา อภิสังขารมาร มารคืออภิสังขารความคิดปรุงแต่ง มัจจุมาร มารคือมรณะหรือความตาย เทวปุตตมาร อันนี้มารคือ มารที่มาในรูปของคนดีหรือความดีแต่จริงๆแล้วเป็นมารเรียกว่าเทวบุตรมาร คนเราจะชนะมารเหล่านี้ได้อย่างเด็ดขาด ก็ต้องถึงขั้นที่เป็นอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านดับกิเลสได้หมดทุกอย่าง ท่านมีอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจสมบูรณ์ สามารถควบคุมอินทรีย์เหล่านี้ให้อยู่ในอำนาจได้ เมื่อประสบกับอารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจ อารมณ์อิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่น่าปรารถนา อนิถารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา เนี่ยอารมณ์เหล่านี้นี่จะไม่ทำให้ท่านยินดียินร้ายได้ และก็เป็นผู้มีความสงบทั้งทางกายและทางใจ ท่านไม่กระสับกระส่ายด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา แต่เป็นผู้ที่ยินดีในสันติคือความสงบ จึงจะชื่อได้ว่าชนะมารพร้อมทั้งบริวาร ทรงไว้ซึ่ง กายอันดี ทรงไว้ซึ่งจิตอย่างดี เมื่อสิ้นชาติสิ้นภพแล้ว ท่านก็ ไม่มีกิเลส หมายถึงว่าไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ถึงที่สุดแล้ว แต่ว่าเราท่านทั้งหลายนะท่านผู้ฟัง ที่ยังไม่ได้เป็น อริยบุคคล อริยบุคคลนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นพระหรือนักบวชเสมอไปนะ ฆราวาสญาติโยม ที่ปฏิบัติธรรมมีคุณธรรมชั้นสูง ก็สามารถที่เป็นอริยบุคคลได้ ในครั้งพุทธกาลก็มีอยู่หลายคนหลายฐาน ที่เป็นอริยบุคคล นะ ทีนี้ปีนี้นี่ก็เรียกว่า นักษัตริย์คือปีเสือ <laughs> ปีเสือเสือนี่ถ้าพูดถึงเสือนี่เรา มองภาพแล้วมันเป็นสัตว์ร้าย เสือคบกัดกินคน มองภาพเสือเป็นสัตว์ดุร้าย เป็นนักล่า ข้าวปลาตาตากับเสือนี่น่ากลัว <laughs> คนไทยเราจึงมี ความหมาย มีคำพังเพยหรือคำเปรียบเทียบมากมายนะ ที่เกี่ยวกับเสือ นะ แต่มนุษย์นี่สามารถเอาชนะเสือได้โดยปัญญาเพราะปัญญานั้นมีค่ามาก มากกว่าทรัพย์สมบัติต่างๆนะ ปัญญาเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ <coughs> เราควรจะเริ่มต้นโดยการมีปัญญา ปัญญาเกิดได้จากการฟังธรรม เนี่ยญาติโยมสาธุชน เปิดคลื่นวิทยุ101.75ช่วงเช้าๆของวันพระ ทุกวันพระ อาตมาภาพพระมหาอภิสิทธิตวโน เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอควนขนุน ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดบ้านสวนควนขนุนนี่ก็มาพบกับ ท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวันพระ เวลาเช้าๆที่6:30 ปนี้ ได้รับการ เขาเรียกว่าสนับสนุน ช่วงเวลาโดย ท่าน ชาวกองสถานีก็คือคุณโยมทวีพูนสมบัติ ดำเนินรายการมานานแล้ว ท่านที่เป็นแฟนรายการก็ฟังมานานแล้ว ปี2564ฟังเต็มๆนะตลอดปีเลย <coughs> ไม่มีตุราไม่ลาไปไหน <coughs> มาพบกันทุกวันพระ ลองคำนวณเลยแล้วในปีหนึ่งวันพระก็มีประมาณ48หรือ49วันนะโดยเฉลี่ยนะ วันพระ ทีนี้ปีนี้กันนี่วันแรกของปีเลย เป็นวันที่2อาทิตย์ที่2ของปี วันพระแรก ตรงกับวันอาทิตย์ ที่บอกว่าปัญญามีค่ามากกว่าทรัพย์เพราะว่าปัญญาสามารถ ได้มาซึ่งทรัพย์นะมีปัญญาสามารถหาทรัพย์ได้ หรือเราต้องการทำความดีเราก็ต้องมีปัญญา เหมือนเมื่อวานหรือเรียกว่านี่ ญาติโยมก็ไปใส่บาตรกัน อาตมาในสองรายการ เรียกว่าตอนจักรราชก็ไปกล่าวสัมมูตนีกถา ที่ตลาดชุมชนปากคลองตรงนั้น ญาติโยมก็มาใส่บาตรกันใต้ ต้นไม้ข้าง ถนนรถไฟตรงนั้น ก็ไปสัมโมตนีกถาเรื่องการดำเนินชีวิต และญาติโยมก็มีสำรับกับข้าวมีตุ้งมีตะกร้ามาใส่ เนี่ยตอนมานี่เราก็นำของดีๆมาในตุ้งในตะกร้า แล้วเราก็ถวายพระเป็นบุญกลับไปตัวเปล่า พิธีกรที่ดำเนินรายการคือโยมคุณหมอชีพ รัตนมานี ท่านก็บอกว่าเนี่ย ถ้าใจรู้จักง่ายนี่จะเบาถ้าคิดแต่จะเอามันนัก เป็นคำของอาจารย์พุทธทาส จิตที่คิดจะให้มันเบาจิตที่คิดจะเอามันนักเนี่ย ตอนมาเนี่ยเราทื่อตะกร้าทื่อสำหรับกับข้าวไปทำบุญนี่ทื่อนักไป แต่ลบนี่ลบให้เบา <laughs> ไม่ใช่ที่เขาเปรียบเทียบหรือ พูดยกกันนั่นว่าอ๋อ ตอนมาวัดนี่จันเบา พอลบนี่ เต็มจันหมด <laughs> อันก็ว่า แต่สำคัญคือให้เราทำใจให้ดีทำใจให้บาย คือคิดจะให้นี่มันสบาย ทีนี้กระเป๋าตะกร้าตุ้ง ของเราก็เหมือนกับชีวิตเรา ว่าเราจะเติมจะใส่อะไรลงไป จะใส่บุญหรือใส่บาปลงไปเนี่ยร่างกายก็เหมือนกัน อยู่ที่เราเลือกเอาเองนะ คนเรานี่ต้องการของดีพี่ยิ่งช่วงต้นปีเราต้องการของไหม อยากได้ เสื้อผ้าไม่ไหมชุดไม่ไหม ของขวัญไม่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าสามีภรรยาไม่นะ <laughs> ของไม่นี่คือ ของชายนะ ส่วนคนนี่คนมันมีแต่เก่านะคนที่เรารู้จักกัน การขอบคนนี่ต้องขอบไปเหมือนทองเหมือนเพชรเหมือนอัญมณี เหมือนเครื่องประดับ เหมือนเครื่องลายคราม ยิ่งเก่าแก่ยิ่งทรงคุณค่า เนี่ย คนญาติโยมให้คิดไปนั้นนะญาติพี่น้องเราเพื่อนของเรามิตรของเรา ให้คิดว่าเป็น วัตถุที่มีค่ายิ่งนานวันยิ่งล้ำค่ามีค่าควรรักษาไว้ซึ่งมิตรภาพที่ดี ก็ต้อง ทำดีต่อกันนะสำคัญคือคบคนดีเพราะความคิดของคนดีกับคนไม่ดีต่างกันมากเนาะ อย่างพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสว่า คนดีกับคนไม่ดีต่างกันเหมือนกว่ากับดินเลยความคิดของคนดีกับคนไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคบแต่คนดี เด็กว่านี่สวดมนต์ข้ามปี ก็ญาติโยมน้อยปีนี้ที่วัดบ้านสวน น้อยไม่ถึงครึ่งร้อย <laughs> ไม่กี่คนเพราะว่าหลายคนก็ ไม่อยากจะเสี่ยงกับการติดโรคโควิดโอไมครอนนี่ระยะนี้ ต้องพูดถึงโอไมครอนเนี่ยมีมาก แล้วก็คาดการณ์กันว่า ช่วงต้นปีนี้เฝ้าระวังกันแล้วเลย จากเมื่อก่อนที่ไม่มีเลยนะอยู่แอฟริกาเนาะแล้วมันอดจ้ามาถึงประเทศไทย ล่าสุดนี่รู้สึกว่าเกือบพันคนแล้วทั่วประเทศ จากที่เป็นศูนย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระวังเพราะว่า ญาติโยมนี่เดินทางกันมากช่วงนี้ ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเยี่ยมถิ่นที่อยู่เดิม แล้วก็กลับไปทำงานที่เมืองหลวงที่กรุงเทพ หรือบางคนก็ มีการกินเลี้ยงมีการสังสรรค์กัน รู้นี่ว่ามันเสี่ยงรู้นี่ว่ามันอันตรายกับสุขภาพ แต่บางคนก็อดไม่ได้ บางคนก็ อ้างว่า1 ปีมีครั้งเดียวเอาสักที จะลองกันสักทีมัน แต่ก็ผลที่ตามมาบางทีก็เสียใจภายหลังเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทกันว่า ปีนี้จะเป็นปีเสือดุหรือไม่ดุ เสือดอนหรือเสือยิ้มกว่าแรกกันนะ <laughs> อย่างที่บอกตอนต้นว่า คำสุภาษิตคำพังเพยนี่ของไทยเรามีมากนะอย่างเช่นคำว่าเสือพีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินดี หญ้าดีอะไร ดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินดี มันก็ว่า คนเราในเปรียบเสมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คือมนุษย์อยู่รวมกันเป็นสังคม ก็ต้องช่วยกัน ส่วนในสังคมนั้นอาจจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี บางครั้งคนไม่ดีนี่เป็นญาติพี่น้องเราเป็นเพื่อนเรานี่ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะคบหาสมาคม บางครั้งก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ เหมือนกับในป่านี่ต้องมีเสือมีสัตว์ร้าย เมื่อในสังคมในชุมชนบางทีก็มีคนเกเรมีคนอันธพาล มีคนดีหยาบคายก้าวร้าวแต่บางครั้งคนเหล่านั้นก็ สามารถช่วยได้ช่วยแรงช่วยป้องกันช่วยปกป้องในบางสิ่งบางอย่างได้ เหมือนกับเสือรักษาป่า เพราะถ้าในป่าไม่มีเสือคนนี่ก็ ตัดทำลายต้นไม้ทำลายธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อมจนหมดไม่เหลือ นี่ก็บอก เสือมีที่โยที่กินเพราะป่ารก ทีนี้ป่าก็ปล่อยอะไรเสือว่ามนุษย์ไม่เข้าไปทำลายมาก กันเปรียบเทียบเสือกับป่านั้นมันเป็น อย่างแคบๆเลยแต่คำนี้มันกว้างไปถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสังคม ว่าอย่างที่บอกตอนต้นเนาะมันต้องอยู่รวมกัน มีเบิดมีสว่างมียินมีย่าง เนี่ยมันก็ต้องอยู่รวมกันให้ได้ นะแต่สำคัญคือเราต้องอยู่ควายดีควายคนดี ควายถูกต้อง หรือทางสายกลางก็ได้อย่างที่ปราบอก หรือคำว่าเขียนเสื้อให้วัวกลัว เขียนเสื้อให้วัวกลัวคือการคู่ วัวนี่ ปีที่แล้วปีจะรู้นะปีนี้ปีเสือ <coughs> ปีที่แล้วปีวัวปีนี้ปีเสือ เขียนเสือให้วัวกลัวก็คือว่า บางทีเห็นสิ่งที่ไม่จริงก็เกิดจินตนาการไปวัวนะ เห็นเสือก็มันกลัวแล้ว เพราะว่ามันเคยโดนกบโดนกัดทีนี้ถ้าเราพลิกให้เป็นธรรมะก็ได้ ว่าเราเห็นเสือแล้วกลัวก็คือว่าเห็นกิเลส เห็นบาปกลัวถ้าว่าไปทำแล้วเจ็บปวดหล่าเป็นทุกข์หล่าเนี่ย พอเห็นเสือแล้วเรากลัวเลยนะอันนี้ ทีนี้เราในทางตรงกันข้ามก็คือ การไปจ่ายผลประโยชน์ในการหลอกลวงในการคู่อันนั้นไม่ดี นะเขียนเสือกลัว หรือว่าใจดีโซเสือ ใจดีโซเสือ ก็เหมือนกับเจอปัญหาอุปสรรคเจอคนอันธพาลคนร้าย แต่ว่าเรามีกำลังใจดี เราสู้ บางทีก็ไปบางครั้งก็อาจจะหนาก็ได้ หรือบางทีคนร้ายคนไม่ดีอาจจะต้อยก็ได้เพราะคิดว่าเรามีของดี เหมือนในประเทศไทยคราวนึงนั้นที่ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนั่นที่ปกป้องเมืองภูเก็ตไว้ได้เพราะว่าตอนนั้น ข้าศึกมาโจมตี แล้วก็ความฉลาดของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรก็บอกว่า ให้คนที่มีจำนวนน้อยเนี่ย แล้วก็เดินเวียน เป็นกองกำลังทหารให้ข้าศึกเห็นว่าโอ้ นู จำนวน ทหาร จำนวน พลเมืองที่จะออกมารบมาต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนี่มากจัง ที่สุดก็คือข้าศึกศัตรูนี่ไม่กล้าบุกเข้ามาเพราะกลัว นี่คนที่ทำใจดีเสื้อบางทีก็ชนะก็ได้นะเราก็เหมือนกันในทางกิเลสในทางธรรมะนี่ <laughs> บางครั้งก็ต้องลองเล่ก่อน ลองเล่ต่อสู้ ความโลภความโกรธความหลงนี่ เมื่อนี้ในไรเราอยากได้เราใจดีสู้เสื้อว่า ไม่ได้ไม่อยากได้ <laughs> ที่จริงอยากได้นี่แต่ทำไม่อยากได้ไปก่อนใจดีสู้เสื้อไป อยากโกรธ ใครมาทำให้กัดใจไม่พอใจอยากจะโกรธอยากจะตอบโต้อยากจะแก้แค้น แต่เราใจดีสู้เสื้อไปก่อนว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนใจเย็นเราเป็นคนไม่วู่วาม <laughs> เนี่ยยกตัวอย่าง เสื้อต่อมาคือเสื้อพีเพราะ เสื้อพี่ไม่ใช่ก็ไปไอ้นู้นพูดไปแล้วเสื้อกับปลา ทีนี้เสื้อพี่หรือซี่ป้อม เสื้อพี่หรือซี่ป้อมหมายความว่า คน ที่เปรียบเหมือนเสื้อนี่ต้องรู้จักทำมาหากินขยันขันแข็ง เสื้อมันหลาใช่ไหม การที่มันหลาเนื้อ หากินนี่อันนี้มันคือความขยันของเสื้อ มันต้องหากินอยู่ในป่าได้ แต่ต้องวนพี่เสื้อตัวนั้นวนพี่แสดงว่าเสื้อตัวนั้น เก่งมีความสามารถแล้วก็มีความขยันเปรียบเหมือนคน ถ้ามีความขยันมีความสามารถการร่ำรวยเปรียบเสมือนเสื้อปี หรือซี่พร้อม หมายความว่า นักบวชผู้ประพฤติธรรม อาจจะไม่ใช่เป็นพระอย่างที่บอกแล้วญาติโยมอยู่บ้านก็ได้ถ้าต้องการใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายนี่ ก็ไม่ ก็มาวนนี่ไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะหมายถึงว่าอยู่อย่าง สมถะสันโดษเรียบง่าย คืออยู่แบบนักบวชแบบฤาษี ไม่ฟุ่มเฟือย ใจซ้อยอย่างประหยัดอย่าง พออยู่พอกินพอเพียง เดี๋ยวเราเสื้อพี่ฤาษีพร้อม คำต่อไปคนหน้าเนื้อใจเสือ <laughs> อันนี้เข้าใจง่าย คนหน้าเนื้อใจเสือก็คือคนที่ไม่มีความจริงใจ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่จิตใจ คิดจะเฉียดคอ เดี๋ยวบอกปากปลาใสใจเฉียดคอหรือหน้าเนื้อใจเสือ หน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใส แลเหมือนว่าเป็นมิตร แต่ในจิตนั้นโหดร้าย อยากกินเลือดกินเนื้อเหมือนเสือ หน้าเนื้อใจเสืออันนี้ใครไม่อยากเป็น และเราก็ไม่อยากจะเจอคนแบบนี้ <laughs> ทีนี้จัดเสื้อ ไม่ข้อเนื้อเปื่อนกินว่าแบบนั้น คำนี้หมายถึงว่าเราต้องยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แต่ตรงนี้เปรียบเหมือนเสือว่า โดยธรรมชาติของเสือมันมีศักดิ์ศรีของมัน มันไม่ไปข้อเนื้อม้ากิน <laughs> มันมานอนกัด นอนเลียโดกมู่อยู่นี่ เสือจะไม่ไปยิงโดกม้าให้เสือศักดิ์ศรี แต่เสือจะไปล่าเนื้อมากินเอง ทีนี้พอคนก็บอกว่า ก็ยืดโยได้ด้วยลำแข้งของตนเอง ขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน เดี๋ยวคือสมมติว่า ลำบากก็ไม่ไปยืมเบี้ยเปือน ไม่ไปก้อเบี้ยเปือนไม่ไป เป็นก้อทาน หมายถึงว่าคนที่พอมีกำลังทำได้นะ ยกเว้นคนพิกลพิการหรือคนชราภาพนั้นก็ต้องจำเป็นต้องพึ่ง สังคม ต้องอาศัยสังคมคอยอุ้มชูคอยช่วยเหลือกัน แต่ว่าคนที่มีร่างกายแข็งแรงอย่างนุ่มอย่างมีกำลังวังชาดี ต้องยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ทำมาหากินอย่างสุจริต ไม่ไปเป็นก่อทานไม่ไป ทำการทุจริต ไม่ไปฉ้อโกงไม่หลอกลวงเพื่อเลี้ยงชีพแต่หากินโดยทางสุจริต นี่เรียกว่าชาติเชื่อไม่ก็เนื้อเปื่อนกิน คำต่อมาก็เรียกว่า เคลังเชื่อและลงยาก ในข้อนี้นี่ สมมติเราไปคบกับคนที่มีอิทธิพล ก็เหมือนกับเสือคน เหี้ยมคนโหดคนร้าย คนที่ว่าเด็ดขาด เหมือนเสือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามเขานี่ อาจจะอยู่ยากอยู่ลำบากหรือถึงกัน <coughs> เขาเอาถึงตายก็ได้ ยกตัวอย่างคนที่ไป ค้ายาเสพติดไปก้าวในวงการแล้วก็ว่ามันออกยาก เพราะว่าก็กลัวจะไปเป็นไส้ให้นายไปเป็นไส้ตำรวจ ตาเก่งกายารู้ก็สั่งเก็บ มีตัวอย่างให้เห็นบ่อยๆ ตามข่าวอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ทีนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่อง พวกนี้อย่างเดียวคำว่าขี้หลังเสือนะลงยากกัน ก็เหมือนบอกว่าเราไปคบคนมีอิทธิพล คนมีบารมี ที่จะให้เลิกคบเลิกยุ่งเกี่ยวนี่มันลำบาก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีก็ดีไป เราก็ต้องดีตามนะ ถ้าเขาเป็นคนจริงเราจริงตามนะถ้าเมื่อไรไม่จริงมันก็จริงนี่ไม่รักษาสัจจะ ก็ลำบากเหมือนกันอาจจะได้รับอันตรายได้เพราะเขามีจิตใจเสือ ขี้ดังเสือและลงยากเนี่ยที่เขาบอกแล้วเพราะฉะนั้นต้องเลือกคนที่ นอกจากเป็นคน ดีคนยิ่งใหญ่แล้วต้องมีคุณธรรมด้วย จึงไม่เปรียบเหมือนว่าขี้ดังเสือและลงยาก กับต่อมานี่ก็คือ อย่าไป แย่หนวดเสืออย่าไปแย่เสือหลับ หรือว่าอย่า ไปกระตุกหนวดเสือ <laughs> คือบางทีเสือหลับมันก็เหมือนกับแมวนะใช่ไหมเห็นไหม แมวหลับน่ารักใช่ไหม ทีนี้ลูกเสือก็น่ารักเหมือนกันเลยนะเสือตัวเล็กกันมันก็คล้ายๆแมว แต่จริงแล้วพอมันตื่นขึ้นมาในราย มันกบกัดได้ คือหมายความว่าอย่าไปประมาท คนที่ว่ามีอำนาจมีบารมีมีอิทธิพลหรือว่าคนที่เราไม่รู้ว่าเขา มีของดี มีของนะภาษาปัจจุบันก็คนมีของอย่าไปเที่ยว ดูถูกอย่าไปเที่ยวลบลู่อย่าไปเที่ยวแย่อย่าเที่ยวไปยอก อย่าไปเที่ยวประมาท คำนี้คืออย่าประมาทในคนนี่ บางทีก็อาจจะ ทำอันตรายเราถึงขั้นเสียชีวิตได้อย่าไปแย่เสือหลับ คืออย่าไปยอกกันโยยดี อย่าไปหาเรื่องใส่ตัว อย่าแย่เสือหลับ คำต่อมาเรียกว่าเสือติดจัน เสือติดจันนี่ก็คือว่า ต่อให้มีกำลังวังชามีความสามารถมากแต่เมื่อติดจันแล้วนี่ มันก็เป็นทุกข์เสือติดจันนี่มันวนเลยมันปล้ำ เดินไปเดินมา แต่กำไปทำไรไม่ได้ แต่มีความอากาศมาดร้ายมีความแค้น <laughs> มีความดุร้ายเสือติดจันเนี่ยเราเป็นทุกข์ ก็เหมือนกับว่าเราไปตกลุ่มกิเลสอะไรบางอย่าง เดี๋ยวติด แล้วก็หาทางออกไม่ได้มันทรมานเดี๋ยวก็เรามีความแค้นมีความพุกอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนนู้นคนนี้เปรียบเสมือนเสือติดจัน ทีนี้คำต่อมาเรียกว่าหักเขี้ยวเสือ หักเขี้ยวเสือนี่ก็คือคนที่ว่า เก่ง เก่งก็คือ สามารถที่จะ หักล้างหรือทำลายผู้ที่มีอิทธิพลได้ หรือแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าเขี้ยวเสือนี่มันไม่หายนะไปหักเขี้ยวเสือนี่ หลวงก็เว้านี่ ลงก็ว่าหักเขี้ยวเสือก้าวตามเสือมันนี่ มันเป็นเรื่องที่ลำบากแต่ถ้าเคยทำได้ถือว่าเก่ง <laughs> แต่ไม่แนะนำให้ไปทำนะหมายถึงว่าไม่แนะนำให้ไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆ หักเขี้ยวเสือ เสือที่ถูกหักเขี้ยวแล้วก็ มันก็ ปิดช่องมันก็ลดลงไป ทีนี้ภาษาใต้อีกคำหนึ่งก็เรียกว่า เสือยบ <laughs> คำว่าเสือยบคือคน กันแลมันไม่ไรไม่มีไรเป็นคนธรรมดาเป็นคนบ้านๆ แต่จริงๆแล้วร้าย สมหรือว่ายบความมุดเยี่ยมมุดร้ายเอาไว้ นี่ก็ว่าเสือยบ ไอ้เสือยบก็ <laughs> นี่ ทีนี้อีกคำนี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเสือแล้วเกี่ยวกับยุงเลยแต่มีเสือประกอบ ยุงร้ายกว่าเสือจริงไหม แต่ก็บอกยุงร้ายกว่าเสือเราว่า เฮ้ยตา ยุงมันกบ บางเรารำคาญ กบเรารำคาญอยู่ไม่ติด แต่ถ้าเสือกบทีเดียวตายเลย แต่ยุงมันกบคนไม่ตายแต่มันทรมานบางทีเป็นโรคไข้เลือดออกกัน ถึงก็เปรียบยุงร้ายกว่าเสือ แล้วก็มีคนเปรียบเทียบเป็นเชิงตลกว่าเอ้า ถ้ายุงร้ายกว่าเสือจริง เอากั้งยุงไว้มุงนึงหรือกั้งเสือไว้มุงนึง อีเก้ามุงยุงหรือเก้ามุงเสือ <laughs> หลายคนก็บอกเก้ามุงยุงดีว่า เก้ามุงเสือเสือกินเนี่ย นี่ไล่สุภาษิตนะท่านฟังนะที่เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ของเสือ นะเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็เราทำความดีมากๆนะทำความดี ความดีนี่หลายคนทำแล้วต้องการความสุขด้วยเพราะว่า มันจะได้ไม่เบื่อในการทำความดี เพราะ บอกแล้วคนดีทำความดีง่ายคนไม่ดีทำความดียาก นะ คนไม่ดีทำความชั่วง่ายคนดีทำความชั่วยาก นี่เรื่องของปีใหม่สำคัญคือไม่เบียดเบียนกัน แล้วไม่เบียดเบียนนี่สองอย่างเหล่า หนึ่งไม่เบียดเบียนตน อย่างเช่นว่าตนไม่มีทุกข์อย่างทุกข์มาใส่ตน ไม่ไปทำอบายมุขไม่เบียดเบียนตน สองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเกิดความวุ่นวายขึ้น นี่ถือว่าดีแล้วก็ทำจิตให้สดใสใจร่าเริง เรียกว่าเป็นมงคลในชีวิตในการเริ่มต้นปีนี่ต้องทำจิตใจให้ สดใสให้ร่าเริง นี่ก็เรียกว่าเป็น แสงแรกของชีวิตเลยแสงแรกของปีไม่ใช่ของชีวิตแสงแรกของต้นปีนี่เลยนะเป็นบุพนิมิตเป็นเครื่องหมายที่ดีงาม จะเรียกได้ว่าเป็นต้นทุนก็ได้ ตอนนี้เราทุกฐานนี้มี ต้นทุนเตากันนะ12 เดือนเต็มๆแต่ว่า บางคนก็ไปถึงนะ บางท่านอาจจะไปไม่ถึงไม่ใช่ว่าแฉง เพราะว่า คนเราจะเสียชีวิตก็เสียชีวิตในช่วงนี้แหละเดือนมกราถึงเดือนธันวานี่แหละ ระหว่างนี้แหละไม่มีเดือนไหนแล้วตามสมมติที่เขากำหนดไว้ในปีหนึ่งๆนะ แต่บางคนไปถึงเลย360กว่าวันนี่ก็อยู่ให้ครบปีได้แต่ผู้ฟังนะทุกฐานเลยนะที่กว้างรายการตอนนี้ อยู่ให้ครบปี อยู่ให้ถึงปลายปีกัน ตอนนี้เราต้นทุนเตากัน เริ่มต้นแล้ว ผ่านมาแล้ววันนี้วันที่2แล้ว นี่แล้วก็จ่ายแต่ละวันนี้ ให้มีคุณค่า ด้วยพฤติกรรมของเราที่เรียบร้อยดีงาม ไม่ให้เกิดความเสียหายกับสังคมกับผู้อื่น โดยการรู้จักมีปัญญาในการดำเนินชีวิต ถึงแม้ว่า เวลานี้มันก็กลืนกินตัวมันเองและกลืนกินสัตว์ทั้งหลายไปด้วย เราจะไม่พลาดเวลาให้สูญเปล่า เราต้องจ่ายประโยชน์จากเวลาโดยความไม่ประมาท และก็รีบ กระตือรือร้นขวนขวาย ไม่นิ่งนอนใจไม่เพรื่อเร่อไม่พัดเพียน ว่าเดี๋ยวก่อนอ่ะคอยทำ ปะนั้นถือว่าประมาท แต่สิ่งใดที่ทำได้ในควรทำทันที ทำทุกวัน อย่างน้อย3ประการนะในวันหนึ่งท่านผู้ฟัง ตื่นขึ้นมาเราต้องมีความสุขคือมีความตั้งใจมีกำลังใจสดชื่น แล้วก็ มีความคิดที่บริสุทธิ์หรือสะอาดคือคิดดี ตื่นขึ้นแล้วทำให้สดชื่นคิดดีแล้วสร้างเราต้องสร้างกำลังให้มี <coughs> ตั้งกำลังกายและกำลังใจ ว่าวันนี้จะทำอะไรจะทำกิจการงานใด ก็ให้มีกำลังมีความประสบความสำเร็จ ถ้าว่าเกิดปัญหาอุปสรรคใดๆเราก็ไม่มี ความอาฆาตมาร้ายแต่จะค่อยๆแก้ปัญหาให้ลุล่วงไป คือทำได้ปนี้เรียกว่า จิตเป็นไทยจิตเป็นอิสระ เพราะกิเลสไม่ครอบงำนั่นเอง มันก็มีความโปร่งโล่งเบา เมื่อจิตโปร่งโล่งเบามันก็มีกำลังในการ ดำเนินชีวิตทุกๆวัน เนี่ย ที่บอกแล้วต้องมีพลังพลังแรกคือปัญญา แสวงหาโดยการฟังมากศึกษามาก นะ ฟังมากศึกษามากแล้วก็คิดก่อน หรือว่าเทียบเคียง ประสบการณ์ของปีที่แล้วอะไรที่ทำผิดพลาด ปีนี้ก็ไม่ทำลาว อะไรที่ทำดีแล้วปีนี้ก็ทำให้ยิ่งขึ้นไปเลย อันนี้เรียกว่าเพิ่มพูนปัญญาอยู่เพิ่มพูนปัญญาอยู่เสมอ นี่ประการแรกคือกำลังปัญญา ข้อที่สองไอ้ท่านผู้ฟังนี่มีกำลังความเพียร คนที่มีความเพียรนี่มันก็มีกำลังใจที่จะทำอะไรนะ หรือว่าเรา นึกถึงสิ่งที่เราเคยทำประสบความสำเร็จแล้วมันก็เป็นกำลังใจให้เรามีความเพียรได้นะ โอ้เราทำได้เว้ยก็ทำต่อไป เนี่ยหรือว่าแม้แต่เราล้มเหลวนะ เราล้มเหลวในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็พลิกเป็นกำลังได้ว่าอ๋อ จัดปีแล้วเดือนแล้วเรียกว่า ทำไม่สำเร็จเอาไหม ตั้งใจไหม ค่อยๆคิดค่อยๆแก้เอาทำต่อไปนี่คือกำลังความเพียรไงผลักดันให้เรา เข้มแข็งในการดำเนินชีวิตต่อไป ประการต่อมากำลังคือภาษาพระท่านเรียกว่าอนวัชชพลัง กำลังคือความสุจริต ทำการงานที่ไม่มีโทษ นะถ้าสิ่งใดที่มีความสุจริตไม่มีโทษเราก็มีความมั่นใจว่า ไม่มีปัญหาอุปสรรคที่จะขวางกัน หรือว่าบางครั้งก็มีคนมาช่วยเป็นกำลังอีกแรงเสริมแรง เพราะนั้น เพราะงานที่สุจริต จิตที่ดีนี่ มันเป็นประโยชน์ทางตนเองในประโยชน์ส่วนรวม จึงมีกำลังมากในข้อนี้ความสุจริต ประการที่สี่คือสังฆพละ กำลังคือการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมความสามัคคี มี น้ำใจมีไมตรีจิต เราจะแก้ปัญหา ได้หลายอย่างปัญหาบางอย่างนี่คิดแก้คนเดียวได้แต่ปัญหาบางอย่างนี่ต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้หลายคนหลายทาง จึงจะไปได้ จึงเรียกว่า เป็นกำลังที่ต้องทำรวมกัน นี่ตั้งแต่1 ปีนี้เรามีครบทั้ง4ข้อนี้ มีพลังทั้ง4ข้อนี้นี่ เราก็สามารถที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคได้หมดเลย นะเพราะว่า เรานี่ ไม่ก็เรียกว่าไง เรานี่ไม่พลาดเลยนะถ้ามีสตินี่ไม่พลาดนะ คนที่เป็นทุกข์ผิดพลาดเพราะว่าไม่มีกำลังในสี่ข้อนี้ นะ ทีนี้จะต้อนรับปีเก่าปีใหม่ก็ เราก็ได้พี่ นะ เราจะไม่มีคำว่าเห็นเขาโพสต์ใน Facebook บางคนบอกว่า ไม่รู้ปัญหาปีนี้นี่ไม่ได้ยินดียินร้ายเขาเลยเป็นคน